ฉันจำได้ว่าคำเตือนนั้นลอยเข้ามาในหัวบ่อยแค่ไหน ตอนที่แม่ยกกระจกบานใหญ่ขึ้นรถ คำเตือนที่ว่าห้ามส่องกระจกปลายเท้าโดยเด็ดขาด ฉันไม่เคยเข้าใจ จนกระทั่งฉันได้เอามันมาตั้งไว้ในบ้านเช่าหลังใน กระจกเก่าตกทอดจากทวด สูงใหญ่กินพื้นที่ผนังห้องนอนเกือบทั้งหมด แรกๆก็ไม่มีอะไรผิดปกติ ฉันยังคงส่องกระจกแต่งตัวตามปกติ กระทั่งคืนหนึ่ง ขณะลองเสื้อตัวใหม่หน้ากระจก ฉันสังเกตเห็นอะไรบางอย่างที่ปลายเท้าของฉันในกระจก เงาที่ทอดออกไป มันดูยาวผิดรูปไปเล็กน้อย ตอนแรกคิดว่าตาฝาด แต่เรื่องแปลกๆ เริ่มขึ้นทุกครั้งที่ยืนหน้ากระจก ภาพสะท้อนที่ปลายเท้ามีรายละเอียดที่ต่างออกไปเสมอ บางครั้งเท้าในกระจกก็เหมือนสวมรองเท้าเก่าๆ หรือไม่ก็เท้าเปลือยๆ ซีดเซียว เหมือนเท้าคนตาย ฉันรู้สึกไม่สบายใจ พยายามหลีกเลี่ยงการมองปลายเท้า แต่เหมือนมีแรงดึงดูดให้ต้องเหลือบลงไปดูทุกครั้ง คืนนั้นฉันฝันร้ายซ้ำๆ ภาพปลายเท้าซีดเซียวในกระจกหลอกหลอน พอตื่นขึ้นมา ฉันเดินตรงไปที่กระจกทันที อยากจะพิสูจน์ให้มันจบจบไป ฉันยืนนิ่ง จ้องมองปลายเท้าตัวเองในกระจก ปลายเท้าในกระจกไม่ใช่เท้าของฉัน มันซีดเสียว เล็บยาวผิดปกติ และมันไม่ใช่แค่ปลายเท้า แต่เป็นขาช่วงล่างที่ไม่ได้อยู่ในชุดที่ฉันใส่ ไม่ใช่ขาของฉันเลยแม้แต่น้อย แต่เป็นขาของใครบางคนที่อยู่ในท่าบิดเบี้ยวแปลกๆ และมันค่อยๆ ขยับขึ้นมาช้าๆ ฉันกรีดร้องสุดเสียง ถอยหลังชนกำแพง แต่ภาพในกระจกยังคงคืบคลานขึ้นมาเรื่อยๆ จนฉันเห็นใบหน้า ใบหน้าของหญิงสาวคนหนึ่งที่ไม่ใช่ฉัน เธอเงยหน้ามองฉันผ่านกระจก สายตาของเธอดุดัน เกรี้ยวกราด รอยยิ้มบนใบหน้าซีดเซียวของเธอไม่ใช่รอยยิ้มของคน แต่มันเต็มไปด้วยความแค้น และมันไม่สะท้อนแค่ใบหน้าของเธอ แต่มันสะท้อนถึงความจริงที่ว่า สิ่งที่อยู่ในกระจกนั้นไม่ใช่แค่เงาของฉันอีกต่อไปแล้ว แต่มันกำลังจะก้าวออกมาและเข้ามาแทนที่ฉันต่างหาก